Suzuki RC กับยอดขายสะสม หนึ่งแสน คัน ในช่วงเวลาที่ทางรถจักรยานยนต์ Suzuki RC สามารถทำยอดขายสะสมในไทยได้ถึง หนึ่งแสน คัน โดยทางบริษัทได้มีการโปรโมท โฆษณา และประชาสัมพันธ์แบบใหญ่โต ซึ่งคาดการณ์ได้ว่าน่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รุ่นแรกในไทย ที่สามารถขายสะสมได้ถึง หนึ่งแสน คันอย่างเป็นทางการ ก่อนที่รถจักรยานยนต์ Suzuki RC จะผงาดขึ้นมามียอดขายสะสมถึง หนึ่งแสน คัน จุดเริ่มต้นการเดินทางของสุดยอดรถแม่บ้าน เริ่มขึ้นในปี สองห้าสองหก ในเดือนกันยายน ปี สองห้าสองหก ทางบริษัท Suzuki ได้ส่งรถจักรยานยนต์แม่บ้านรุ่นใหม่ล่าสุด ในรหัส Rc แปดสิบ เข้าสู่ท้องตลาดเป็นครั้งแรก โดยเป็นการมาทำตลาดแทนที่ Suzuki Fr แปดสิบ ซึ่งเป็นรหัสรถแม่บ้านที่ขายมาอย่างยาวนาน ในการเปิดตัว Suzuki Rc แปดสิบ ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับวงการรถจักรยานยนต์ในบ้านเราเป็นอย่างมาก ธันวาคม ปี สองห้าสองหก Suzuki Rc แปดสิบ ก็ได้รับรางวัลรถจักรยานยนต์ยอดเยี่ยมประจำปี ในด้านอุปกรณ์ความปลอดภัย สมรรถนะเทคนิค อุปกรณ์อำนวยความสะดวก ซึ่งการได้รับรางวัลในครั้งนี้เป็นการโหวตจากนิตยสาร Speed World Speedway Rider Championship และ Cycle World ต่อมาในเดือนมกราคม สองห้าสองเจ็ด Suzuki Rc แปดสิบ ก็ได้รับรางวัลรถดีเด่นประจำปี ในเรื่องเทคนิคเครื่องยนต์ และประเภทขับขี่ปลอดภัย จากทางนิตยสารมอเตอร์คอร์ส เดือนเมษายน สองห้าสองเจ็ด ทางบริษัทได้เปิดตัว Suzuki Rc ร้อย ขึ้นเป็นครั้งแรก โดยมีความพิเศษตรงเป็นรุ่นสี่เกียร์ ธันวาคม สองห้าสองเจ็ด เรียกได้ว่าเป็นไปตามคาดการณ์ โดย Suzuki Rc ร้อย ได้รับตำแหน่งรถจักรยานยนต์ยอดเยี่ยมประจำปี สองห้าสองเจ็ด จากทางนิตยสารมอเตอร์ไซค์ จักรยานยนต์ และ Road and Track หลังจากนั้นในปี สองห้าสองแปด เดือนมีนาคม บริษัท Suzuki ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า Suzuki Rc ร้อย Rc แปดสิบ มียอดขายสะสมรวมกันที่ หนึ่งแสน คัน พร้อมทั้งมีการเปิดตัว Suzuki Rc แปดสิบ ดี ดี Rc ร้อย ดี อี ที่ชูความโดดเด่นในเรื่องเทคโนโลยีสตาร์ทมือ จะไม่ให้ทางบริษัท Suzuki อวดได้อย่างไร เมื่อระยะเวลาตั้งแต่เปิดตัว Suzuki RC รุ่นแรก จนถึงวันที่มียอดขายสะสมถึง หนึ่งแสน คัน กินระยะเวลาเพียง หนึ่ง ปีกว่าๆ หากจะลองนับเป็นเดือนก็อยู่ที่ สิบแปด เดือนเท่านั้นเอง สุดท้ายนี้ หากจะเอ่ยถึงรถแม่บ้านสักรุ่นที่ประสบความสำเร็จในเมืองไทย ชื่อของรถจักรยานยนต์ Suzuki RC จำเป็นจะต้องอยู่ในความสำเร็จนั้นอย่างแน่นอน